ตอนที่ 219 หยู่เหวินเห้าพอได้รู้ว่าวันนี้หยวนจิงหลิงถูกฉู่หมิงหยางทำให้โมโหจนสะเทือนถึงครรภ์ ก็ทำให้โมโหจนสั่นสะเทือนไปหมด ให้ตายเถอะ ไม่ง่ายเลยที่จะได้รับการตรวจวินิจฉัยวันนั้นแล้วว่า ครรภ์แข็งแรงดีแล้ว ถ้าเป็นไปอย่างนี้โดยราบรื่น รอให้ครรภ์ครบ3 เดือน ท่านอ๋องก็ไม่จำเป็นต้องใช้มือของตัวเองแล้ว ไม่อยากจะเรียนรู้เรื่องพรรค์นี้อีกแล้ว ตอนนี้กระทบครรภ์อีกแล้ว ในช่วง3 เดือนจากนี้ก็คงได้แต่ดู ไม่ได้แตะต้องอีกตามเคย เป็นบุรุษเลือดลมพลุ่งพล่านคนหนึ่ง อดที่จะแค้นใจจนอยากจะเรียกรวบรวมคนทั้งหมดในจวน แล้วไปลากตัวชูหมิงหยางมาใช้ม้าแยกร่างนางเสีย แต่ว่าไม่จำเป็นที่เขาต้องไปหาถึงตระกูลฉู่ ก็เห็นถังหยางเดินเข้ามาอย่างรีบร้อนพูดว่า ท่านอ๋อง พระชายา โสฟูฉู่พาคุณหนูรองตระกูลฉู่มาขอขมา อยู่เหวินเฮากับหยวนชิงหลิงมองตากัน มีความไม่อยากจะเชื่ออยู่บ้าง หลายปีมานี้ตระกูลฉู่ล่วงเกินผู้คนไปไม่รู้เท่าไหร่ ไม่เคยเห็นโสฟูฉู่ไปขอขมาถึงที่มาก่อน แต่วันนี้กลับมา ฉู่หมิงหยางมาขอขมาถึงที่ น่าจะมีเจตนาไม่ดีแน่ ไม่น่าไว้วางใจ อยู่เหวินเฮาเอ่ยเสียงเย็นว่า มาได้จังหวะพอดี ข้าจะดูซิว่าโซฟูฉู่จะปิดท้องฟ้าด้วยฝ่ามือเดียวได้จริงหรือไม่ บังอาจล่วงเกินราชวงศ์ หยวนชิงหลิงดึงมือของเขาเอาไว้ เอ่ยอย่างกังวลว่า ท่านอย่าใจร้อน เกรงว่าจะผลีผลามคงยากจะกู้คืนได้ สถานการณ์เช่นนี้ ฮ่องเต้ล่วงเกินโซฟูฉู่ได้ แต่ว่าเหล่าชินอ๋องยังไม่สามารถทำได้ นี่มันสถานการณ์ที่น่าอึดอัดใจจริงๆ วางใจเถอะ ข้าไม่ไปถือสาชูหมิงหยางหรอก ดูแล้ว นางก็เป็นคนอายุไม่ยืนเท่าไหร่ คนใกล้ตาย ไม่คุ้มที่ข้าจะลงมือด้วย อยู่หวนเฮาพูดปลอบ หยวนชิงหลิงมองเขา พูดอย่างจริงจังว่า ไม่จำเป็นต้องไปล่วงเกินโสฟูชู แต่ชูหมิงหยางต้องสั่งสอนนางสักครั้ง พวกเราเลือกบทขยี้ลูกพลับที่อ่อนนุ่มดีกว่า โซฟูชูแก่แล้วแข็งเกินไป พวกเราขยี้ไม่ได้ ขยี้ชูหมิงหยาง อย่างไรเสียก็เหลือเฟือ ล้ำเลิศ ล้ำเลิศ อยู่เหวินเฮาชื่นชม อยู่เหวินเฮานำคนออกไป โซฟูฉู่และฉู่หมิงหยางได้ถูกเชิญไปรอที่โถงใหญ่แล้ว ฉู่หมิงหยางยืนอยู่ โซฟูฉู่กำลังนั่งดื่มชา เห็นอยู่เหวินเฮาเข้ามา โซฟูฉู่ก็ลุกขึ้น ท่าทีถ่อมตนแต่ก็ไม่เสียบุคลิกน่าเกรงขามของโซฟู สองมือประสานขึ้นมา ข้าน้อยคำนับท่านอ๋อง เหมือนที่มีคนกล่าวเอาไว้ว่า ไม่ถือสาคนแก่ที่ยอมรับผิด อยู่เหวินเฮาจึงสะกดกลั้นความโกรธเอาไว้ ตอบกลับอย่างมีมารยาทว่า ใต้เท้าโสฟูไม่ต้องมาพิธี เชิญนั่ง โสฟูฉู่นั่งลง รอให้อยู่เหวินเฮานั่งลงแล้ว ก็เอ่ยด้วยเสียงหนักดุดันว่า เจ้ายังไม่คุกเข่าขอโทษต่อท่านอ๋องอีกหรือ ในใจของฉู่หมิงหยางมีความโกรธอัดอั้นอยู่ การขอขมาครั้งนี้ เดิมทีนางไม่ยอมมา แต่ก็ขัดคำสั่งเด็ดขาดของท่านปู่ไม่ได้ นางได้แต่ทำตามคำสั่ง แต่นางกำลังจะเป็นพระชายารองจี้อ๋องแล้ว นับได้ว่าเป็นพี่สะใภ้ของอยู่เหวินเฮา การมาขอขมาครั้งนี้ ภายหน้าก็คงไม่จบไม่สิ้น นางไม่เข้าใจจริงๆ ทำไมท่านปู่จึงได้เกรงกลัวฉู่อ๋องนัก อีกทั้งยังให้ความสำคัญกับลูกในท้องของหยวนชิงหลิงนัก เด็กคนนี้สมควรต้องกำจัดจึงจะถูก คุกเข่าลง โซฟูชูเห็นนางยังคงยืนอยู่อย่างแข็งข้อไม่ขยับ จึงได้ตะคอกเสียงดัง ชูหมิงหยางตกใจกับเสียงดังดุจฟ้าผ่านี้ นางขวัญหนีดีฝ่อรีบคุกเข่าลงทันที แม้จะไม่เต็มใจ แต่ก็ได้แต่พูดว่า วันนี้ข้าน้อยพูดจาเสียมารยาท กระทบกับพระชายา ขอท่านอ๋องกับพระชายาให้อภัย ข้าน้อยที่อายุน้อยรู้เท่าไม่ถึงการด้วย อยู่หวนเฮาไม่มองนางเลยด้วยซ้ำ คำขอโทษของนางก็เหมือนจะไม่ได้ยิน เพียงแต่บอกกับข้ารับใช้ว่า เด็กๆ มาเปลี่ยนน้ำชาให้โสฟูฉูด้วย ชูหมิงหยางโกรธจนตัวสั่น ฉู่อ๋องตั้งใจจะทำให้นางอับอาย นางทนไม่ได้จนพูดออกมาว่า ท่านอ๋องที่ข้าน้อยทำผิดครั้งนี้ เรื่องมีที่มาที่ไป ท่านอ๋องโปรดตรวจสอบให้ชัดเจนด้วย แววตาเย็นเยียบของโซฟูชูกวาดมองมา แม้ในใจของชูหมิงหยางจะรู้ดีว่าอาจทำให้ท่านปู่ไม่พอใจ แต่ก็ไม่ควรไร้ศักดิ์ศรีเช่นนี้ ท่านอ๋องเป็นพระชายาฉู่ที่ดูถูกเหยียดหยามพี่สาวข้าก่อน ข้าน้อยไม่อาจทนดูได้ จึงได้ออกหน้าโต้ตอบนางไป แม้ว่าเรื่องที่ข้าออกหน้าแทนพี่สาวนั้น จะทำไม่ถูกต้อง แต่ว่าก็พออภัยได้ นางรู้ว่าพี่ใหญ่เป็นคนเปลี่ยนใจก่อน ไม่ยินดีจะแต่งกับชูอ๋อง แต่ชูอ๋องเป็นคนเลอะเลือน เขาไม่รู้จนตอนนี้ก็ยังรักพี่ใหญ่อยู่ ถ้าหากเขารู้ว่าหยวนชิงหลิงเสียมารยาทกับพี่ใหญ่ก่อน เหยียดหยามพี่ใหญ่ เรื่องนี้ยังไม่แน่ว่าใครจะซวย อยู่เหวินเฮายังคิดไม่ตกว่าจะจัดการกับนางอย่างไรดี พอได้ยินนางพูดเช่นนี้ อยู่เหวินเฮาก็โมโหขึ้นมา พูดเสียงเย็นว่า เด็กๆ ไปเชิญแม่นมสี่มา เดิมทีโซฟูชูคิดจะตำหนิชูหมิงหยางอยู่แล้ว ได้ยินคำนี้ของอยู่เหวินเฮา เขาก็ได้แต่หุบปากลง ค่อยๆดื่มชาลงไป ครู่เดียวแม่นมสี่ก็เข้ามา โซฟูชูเงยหน้าขึ้นมองนาง ใบหน้าซูบผอมนั้นมีความสดใสขึ้นมาบ้างเล็กน้อย แต่ยังไม่ทันมีคนเห็น เขายืนขึ้นพยักหน้าให้ รอแม่นมสี่คำนับเรียบร้อยแล้ว เขาจึงค่อยๆนั่งลง เห็นท่านปู่ปฏิบัติอย่างมีมารยาทต่อแม่นมสี่ ใบหน้าของชูหมิงหยางก็ขาวซีดไปหมด อยู่เหวินเฮาพูดว่า แม่นมสี่ วันนี้ที่ทะเลาะกันในวังเจ้าก็อยู่ด้วย เจ้าลองพูดมาสิ พระชายาฉู่ใช้คำพูดอะไรเหยียดหยามพระชายาฉีกัน แม่นมสี่มองชูหมิงหยางด้วยสายตาเย็นชา พูดว่า ตอนที่รออยู่หน้าพระตำหนักไทเฮา คุณหนูรองก็ได้พูดจาเหยียดหยามพระชายาก่อนแล้ว ถูกรองพระชายาหยวนสั่งสอนไปทีหนึ่งจึงได้หยุดลง จากนั้นตอนที่ออกจากวังก็พบเข้ากับพระชายาฉีและคุณหนูรอง พระชายาฉีได้ขออภัยพระชายาแทนคุณหนูรอง พี่สะใภ้น้องสะใภ้คุยกันพอเป็นพิธี ไม่ได้มีใครเหยียดหยามใคร แต่เป็นคุณหนูรองที่ไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไร ได้ใช้วาจาสามหาวกับพระชายา บอกว่าพระชายาใช้วิธีการสกปรกจนได้ตำแหน่งพระชายามา ใช้ถ้อยคำต่ำตม ต่ำช้ามาด่าว่าพระชายา ระหว่างนั้นพระชายาฉีกับพระชายาไม่ได้มีการแลกเปลี่ยนวาจาที่ไม่น่าฟังกันเลยสักคำเดียว แน่นอนว่าพระชายาฉีเองก็ไม่ได้ห้ามคุณหนูรองที่พูดเหยียดหยามพระชายา เจ้าคนรับใช้ ชูหมิงหยางโกรธมาก สำหรับแม่นมสี่นั้นนางก็เกลียดจนเข้ากระดูก และไม่เข้าใจว่าทำไมท่านปู่ต้องฟังคำพูดนางด้วย เจ้ากล้าพูดจาใส่ร้ายข้าหรือ ถ้วยชาใบหนึ่งหลุดออกจากมือของโสฟูชู ตามเส้นทางที่สิ่งของถูกส่งออกไปคือหน้าผากของชูหมิงหยาง ป๊อก หนึ่งเสียง แก้วหล่นลงที่พื้น ก่อนที่ถ้วยชาจะถึงพื้น น้ำชาได้สาดกระจายเต็มหน้าชูหมิงหยางแล้ว ชาถ้วยนี้เป็นชาที่ชูอ๋องอยู่เหวินเฮาเพิ่งให้คนไปเปลี่ยนมาใหม่ เป็นชาหลงจิ่งชั้นดี ใช้น้ำแร่เดือดในการชง ข้างนอกพูดกันว่า ชาหลงจิ่งนี้สนนราคาถ้วยละ300อีแปะ จุดสำคัญคือใช้น้ำต้มจนเดือดแล้ว อยู่เหวินเฮาสะกดกลั้นคำว่า เอามาอีกถ้วยอย่างหุนหันเอาไว้ มองชูหมิงหยางที่ร่างค่อยๆอ่อนยวบลงไปกับพื้น หน้าผากถูกลวกจนแดง ตอนที่ถ้วยชาหล่นลงมายังมีรอยเลือดเป็นสาย เขาเอ่ยด้วยเสียงเรียบๆว่า โซฟูอย่าโมโหเลย หลานสาวไม่รู้อะไร ค่อยๆสั่งสอนก็พอแล้ว เดิมทีเขาคิดว่าโซฟูชูก็แค่แกล้งทำไปอย่างนั้นเอง แต่ใครจะรู้ว่าพออยู่หวนเฮามองไป ก็เห็นสายตาเขาที่เต็มไปด้วยความโกรธเคือง เขาอึ้ง จิ้งจอกเฒ่าฝีมือการแสดงไม่เลวเลย เด็กๆ ส่งคุณหนูรองกลับจวน ไม่มีคำสั่งข้า ห้ามให้นางก้าวออกจากห้องแม้แต่ก้าวเดียว โซฟูชูออกคำสั่งอย่างกราดเกรี้ยว องครักษ์ที่ตามมาด้วย ลากเอาตัวชูหมิงหยางออกไปทันที ร่างนางอ่อนยวบ รู้สึกเจ็บที่หน้าผากจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ นางมึนงงไปหมด นางไม่เข้าใจถึงความเกรี้ยวกราดของท่านปู่ คิดถึงเรื่องที่พี่ใหญ่บอกว่า ท่านย่าต้องสูญเสียเสียงไปก็เพราะท่านปู่เป็นคนทำ ในใจของนางเหมือนถูกความหวาดกลัวเข้ามาเกาะกุมอย่างกระทันหัน ไหนเลยจะกล้าเปล่งเสียงอะไรอีก ได้แต่แกล้งตายให้คนพาออกไป ตอนที่ 220 อยู่เหวินเฮามองโซฟูชู ครั้งนี้เอ่ยจากใจจริงว่า โซฟูอย่าโมโหเลย ข้าไม่เอาเรื่องแล้ว เพราะว่าได้ทุบหน้าผากจนเป็นรอย อีกทั้งยังถูกน้ำร้อนลวกอีก ผิวที่อ่อนนุ่มนั้นคงต้องมีตุ่มน้ำขึ้นแน่ เมื่อเกิดตุ่มน้ำ อีกปีสองปีร่องรอยก็คงไม่หายดี สำหรับหญิงสาวที่ยังไม่แต่งงานแล้ว การลงโทษเช่นนี้ก็นับว่าพอแล้ว ที่ควรละเว้นก็ยังต้องละเว้น โซฟูชูพยักหน้าเบาๆ ทำให้ท่านอ๋องเห็นเป็นเรื่องน่าขันแล้ว อยู่เหวินเฮาพูดว่า บ้านไหนจะไม่มีลูกหลานที่ไม่เชื่อฟังบ้าง แฝงในว่าลูกหลานตระกูลฉู่นั้นอวดดีเกินไปจริงๆ โสฟูฉู่หันไปถามแม่นมสี่ พระชายาเป็นอย่างไรบ้าง แม่นมสี่พูดว่า หมอหลวงตรวจดูแล้ว ช่วงนี้ยังต้องนอนพักฟื้นไปก่อน แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก เช่นนั้นก็ดี เขายกมือขึ้นเรียกสาวใช้คนหนึ่งเข้ามา ในมือสาวใช้มีห่อผ้าอยู่ใบหนึ่ง นางส่งสัญญาณให้สาวใช้วางกล่องนั้นลงบนโต๊ะพูดว่า ในนี้มียาอยู่เม็ดหนึ่ง ใช้สำหรับหญิงที่ให้กำเนิดบุตรโดยเฉพาะ ขอแม่นมรับมันไว้แทนพระชายาด้วย กันไว้ดีกว่าแก้ แม่นมสี่เดินเข้าไป เปิดกล่องออก เห็นเพียงกล่องที่มีผ้าคล้องใบหนึ่ง หลังจากเปิดออก ชั่วขณะนั้น รู้สึกได้ถึงกลิ่นหอมจางๆกระจายไปทั่วห้อง แม่นมสี่อึ้ง ยาเม็ดอู่โหย่วบำรุงครรภ์ คืออะไร อยู่หวนเฮาก็ได้กลิ่นหอมเช่นกันและถามขึ้น แม่นมสี่อธิบายว่า นี่คือตำรับยาที่ดีที่สุดในการบำรุงรักษาครรภ์ของไทเฮาหลงแห่งต้าโจว มาจากยาเม็ด13ไท่เป่าของฟู่ชิงฟาง ไทเฮาหลงได้เอามาปรับปรุง คนที่ครรภ์ยังไม่ครบเดือนและครรภ์ไม่แข็งแรง เมื่อกินแล้วก็จะดีขึ้น คนที่คลอดยาก เมื่อกินแล้วก็จะคลอดได้สบายขึ้น นางมองโสฟูฉู่แววตาซับซ้อน ยานี้หาได้ยากนัก โสฟูฉู่พูดว่า ตอนที่ฮองเฮาตั้งครรภ์พอดีกับที่ข้าไปต้าโจว ไทเฮาได้ยินว่าฮองเฮาตั้งครรภ์จึงได้มอบให้ข้ามาหลายเม็ด ตอนนี้เหลือเพียง1เม็ด จึงขอมอบทั้งหมดให้พระชายา หวังว่าจะให้กำเนิดซื่อจืออย่างปลอดภัย อยู่เหวินเฮาไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จ เห็นสีหน้าแม่นมที่เต็มไปด้วยความตื้นตัน เช่นนั้นยานี้คงจะเป็นยาดีจริงๆ ยังไม่ต้องพูดถึงว่าจะให้หยวนชิงหลิงกินหรือไม่ แต่น้ำใจนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณ เขายืนขึ้นประสานมือทั้งสองข้าง ขอบคุณท่านโสฟู โสฟูฉู่มองเขาพูดว่า น้ำใจเล็กๆน้อยๆของข้าเท่านั้น โสฟูฉู่ยืนขึ้น มองไปทางแม่นมสี่ ข้าขอตัวลาก่อน แม่นมจะไปส่งข้าได้หรือไม่ แม่นมสี่วางกล่องยาลง ก้มศีรษะ ได้ เชิญใต้เท้า โซฟูฉู่หันไปประสานมือคารวะให้กับอยู่หวนเฮาทีหนึ่ง แล้วก็ไขว้มือทั้งสองข้างไว้ข้างหลังอย่างเป็นธรรมชาติ เดินออกไป แม่นมสีตามออกไปส่ง ทั้งสองเหมือนจะพูดคุยกัน อยู่เหวินเฮาฟังไม่ชัดเจน แต่ว่าแม่นมสีกลับยิ้มออก รอให้แม่นมสีกลับมาแล้ว อยู่เหวินเฮาก็ถามว่า แม่นมว่านี่เป็นยาอูโยของไทเฮาหลงแห่งต้าโจวที่ทำมาเพื่อรักษาครรภ์แน่หรือ แม่นมยิ้มจางๆ ไม่ผิดแน่ ตอนนั้นฮองเฮาให้กำเนิดชีอ๋องยากมาก ไทซางหวงได้สั่งให้ข้าไปช่วยดูแลในห้องคลอด ข้าได้เห็นยานี้กับตามาก่อน และข้าก็เป็นคนเปิดเอายาออกมาให้ฮองเฮาเสวย ยานี้ข้าได้กลิ่นก็จำได้แล้ว อยู่เหวินเฮาดมชั่วครู่ รู้สึกเพียงว่ายาเม็ดนี้หอมสดชื่นมาก ในความหอมยังมีกลิ่นสมุนไพรแทรกอยู่ ทำให้ได้กลิ่นแล้วก็รู้สึกสบายอกสบายใจ คลายความกังวล แต่โซฟูชูเป็นคนให้ยานี้มา อย่างไรเสียก็ยังไม่ต้องให้พระชายากิน อยู่เหวินเฮายังคงระแวงคนอย่างโซฟูชูอยู่ดี แม่นมสี่พูดว่า ท่านอ๋อง ตอนนี้พระชายาครรภ์ไม่แข็งแรง การกินยาอูโยเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้ว เม็ดเดียวก็สามารถทำให้ครรภ์แข็งแรงมั่นคงได้แล้ว อยู่เหวินเฮาไม่ได้มีความเชื่อมั่นเหมือนกับแม่นมสี่พูดว่า ยังไม่ต้องกิน เก็บไว้ก่อน ขณะเดียวกันเจ้าก็ออกไปบอกกับคนข้างนอกด้วยว่า โซฟูชูได้มอบยาบำรุงครรภ์ให้กับพระชายา แม่นมสี่พูดว่า ได้เพคะ อยู่เหวินเฮาหยิบยาเม็ดอู่โหย่ขึ้นมา เอามาดมอยู่ชั่วครู่ จิตใจโปร่งสบายจริงๆ เขาเรียกถังหยางเข้ามาพูดว่า เจ้ามีความรู้กว้างขวาง เจ้ามาดูสิว่า นี่ใช่ยาเม็ดอูโหย่ที่ไทเฮาหลงแห่งต้าโจวทำขึ้นจริงหรือไม่ ถังหยางรับไป จากนั้นก็ดมอย่างละเอียดส่ายหน้าพูดว่า ข้าน้อยไม่ทราบจริงๆ ข้าน้อยเคยได้ยินแต่ชื่อยาเม็ดอูโหย่แต่ไม่เคยมีวาสนาได้เห็นมาก่อน อยู่เหวินเฮาครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่ พูดว่า ไปเชิญหัวหน้าโรงหมอหลวงกับหมอหลวงเฉามา หัวหน้าโรงหมอหลวงกับหมอหลวงเฉามาถึงพร้อมกัน พอได้ยินว่าเป็นยาเม็ดอู่โหย่ต่างก็รีบแยกแยะอย่างละเอียด หัวหน้าโรงหมอหลวงเอาน้ำร้อนมาหนึ่งถ้วย ใช้มีดขูดยาออกมานิดหน่อย ผสมกับน้ำ ค่อยๆจิบไปนิดเดียว ยื่นให้กับหมอหลวงเฉา หมอหลวงเฉาก็ดื่มไปคำเล็กๆ ค่อยๆแยกแยะรสชาติยาที่อยู่ในปาก จากนั้นทั้งสองต่างพยักหน้าพร้อมกัน เอ่ยขึ้นพร้อมกันว่า เป็นยาเม็ดอูโหย่ อยู่เหวินเฮาโล่งใจไปหนึ่งเปลาะ แม่นมก็โล่งใจเช่นกัน ท่านอ๋อง ยานี้สามารถให้พระชายากินได้ทันทีพะยะค่ะ หัวหน้าโรงหมอพูด อยู่เหวินเฮามีกำลังใจขึ้นมาพูดว่า ดี รบกวนหัวหน้าโรงหมอหลวงนำไปปรับให้พระชายากินด้วย หยวนชิงหลิงพอได้ยินว่าเป็นยาที่โซฟูฉูมอบให้ ก็รู้สึกต่อต้านเล็กน้อย แต่ว่าหัวหน้าโรงหมอหลวง หมอหลวงเฉา และแม่นมสี่ต่างก็ขอร้องสุดแรง นางจึงยินยอมกินลงไป อยู่เหวินเฮาเฝ้านางอย่างตื่นเต้น ผ่านไปชั่วครู่ก็ถามนางว่ารู้สึกอย่างไร ที่จริงตอนที่หยวนชิงหลิงกินยาลงไป ก็รู้สึกได้ว่าความอัดอั้นที่จุกอยู่ที่อกได้ผ่อนคลายลงแล้ว หลังจากกินยาจนตอนนี้ก็ผ่านไปเป็นเวลาหนึ่งถ้วยน้ำชาแล้ว นอกจากเรื่องนี้แล้วก็ยังไม่มีปฏิกิริยาอะไรอื่นๆ สดชื่นขึ้นบ้างแล้ว ไม่รู้สึกอัดอั้นในอกขนาดนั้นแล้ว หยวนชิงหลิงพูด อยู่หวันเฮารีบเรียกให้หมอหลวงเข้ามาจับชีพจร หมอหลวงพูดยิ้มๆว่า ท่านอ๋อง ท่านคิดว่ายานี้คือยาวิเศษอย่างไรหรือ ถึงแม้จะเป็นยาวิเศษก็ไม่ได้เห็นผลทันตา แต่ว่ายามีประโยชน์จริงๆ หากมีโอกาสต้องขอเพิ่มอีกสักเม็ด เก็บไว้ใช้ตอนให้กำเนิด อยู่เหวินเฮาถามว่า ยานี้มีแค่ที่ไทเฮาหลงแห่งต้าโจวเท่านั้นหรือ ใช่แล้ว และไม่สามารถจะทำขึ้นมาทีละมากๆได้ ยาเม็ด13ไท่เป่านั้นเรามี แต่ว่าก็คงสู้ยาเม็ดอูโยของไทเฮาหลงแห่งต้าโจวไม่ได้ หมอหลวงเฉาพูด อยู่เหวินเฮาขุ่นคิดพูดว่า ถังหยาง ไปเตรียมกระดาษกับเครื่องเขียน ข้าจะเขียนจดหมายไปถามจิ้งถิง ดูสิว่าจะช่วยข้าขอยาเพิ่มอีกสัก 2-3 เม็ดได้หรือไม่ หยวนชิงหลิงถามว่า จิ้งถิงคือใคร อยู่เหวินเฮาพูดว่า แม่ทัพใหญ่ของต้าโจว เฉินจิ้งถิง หลายปีก่อนข้าเคยไปที่ต้าโจว แม้จะเพิ่งพบกัน แต่รู้สึกเหมือนรู้จักกันมานาน ภายหลังจึงได้เขียนจดหมายไปมาหาสู่กัน จนกลายเป็นเพื่อนรัก อ๋อ เพื่อนในอินเทอร์เน็ตที่เคยเจอหน้ากันครั้งหนึ่ง เขาจะช่วยท่านหรือ เพื่อนรักก็เท่ากับเพื่อนตาย อยู่เหวินเฮาพูดอย่างมั่นใจ เขาต้องช่วยแน่ ขอเพียงเขาสามารถเอามาได้ ก็ไม่มีเหตุผลที่เขาจะไม่ช่วย หยวนชิงหลิงมองเขา รู้สึกว่าเป็นความต้องการของเขาฝ่ายเดียว ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายจะยินดีหรือไม่ เคยพบกันครั้งเดียว เขียนจดหมายไม่กี่ฉบับ ก็เป็นเพื่อนรักเพื่อนตายกันแล้ว ความคิดเด็กจริงๆ แต่ว่าอยู่เหวินเฮาก็เขียนจดหมายด้วยความดีใจ หลังจากเขียนเสร็จก็ประทับตราของตัวเอง หยวนชิงหลิงให้เขาเอามาให้ดูหน่อยว่าเขียนอะไรบ้าง เขายื่นมาให้ หยวนชิงหลิงอ่านดูแล้ว ได้แต่ทำตาโตพูดไม่ออก ในใจมีเสียงระฆังดังเตือนขึ้น เฉินจิ้งถิงคนนี้ เป็นศัตรูหัวใจอันดับต้นๆตัวจริงของนางสินะ ถ้อยคำในจดหมายนั้น ช่างสนิทชิดเชื้อกันมาก แปลเป็นภาษาธรรมดาคงได้ใจความว่า เพื่อนข้าจิ้งถิง ตั้งแต่จากกันเมื่อฤดูใบไม้ร่วง ก็คิดถึงสุดหัวใจ อยากจะให้ตนเองมีปีก เพื่อบินไปต้าโจวขี่ม้าไปพร้อมกับเจ้า ส่วนด้านล่างก็เขียนถ้อยคำที่กระตุ้นอารมณ์อีกมากมาย ล้วนเกี่ยวกับความทรงจำและความคาดหวังในการเจอกันครั้งต่อไป มีเพียงประโยคสุดท้ายที่เพิ่งจะเอ่ยว่า ช่วยข้าขอยาเม็ดอูโยของไทเฮาแห่งต้าโจว น้องสะใภ้ของเจ้าตั้งครรภ์แล้ว อ่านไปจนถึงคำลงท้ายชื่อ หยวนชิงหลิงเกือบจะกระอักเลือดออกมา จากเสี่ยวอู่เพื่อนรัก เพื่อนก็เพื่อนสิ อะไรคือเพื่อนรัก ยังใช้คำว่าเสี่ยวอู่อีก เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ใช่เด็กแล้ว